วันนี้วันเสาร์ครับ เสาร์วันเสาร์ อ้าว พ้นพื้นแล้วครับ ขาตั้งกล้องอยู่ไหนวะ ใส่ไม่ได้เก็บเมื่อวานนะ เดี๋ยวจะลอง ลองเกียร์หน่อย ซ่อมเกียร์เมื่อวานได้หรือเปล่า สีรถนะครับ โอ้รถไฟฟ้าด้วย เดี๋ยวจะลองเกียร์หน่อย ใช้ได้ไหม ขึ้นลอยมันลอยครับ ตามหลักเราต้องตั้งซ้ำขาสองข้างนะตามหลักนะตั้งฝั่งนู้นแล้วฝั่งนี้ตัวนึง แล้วก็หนุนล้อหน้าให้แน่นหักพวงมาลัยหน่อย ยังไงก็ให้ชนเสาแล้วก็อย่าไปโดนรถนั่น ถ้าล้อข้างหนึ่งลอยอ่ะ รถจะไม่วิ่งครับ ลองเกียร์นะเข้าเกียร์หนึ่ง เกียร์สอง ลองเกียร์ครับ เกียร์หนึ่ง เกียร์สอง สามเกียร์สี่เกียร์ห้า วิธีเราไม่ต้องไปลองวิ่งรอบอันตรายครับลองในร้านนี้ก็ได้ ไล่ทีละเกียร์ครับเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สาม เกียร์สี่เกียร์ห้าแล้วเกียร์ถอยครับ ตอนในรถ วิ่ง อย่าติดเกียร์ไว้นะต้องอยู่ในรถตลอดเวลาครับอันตราย ดูตรงนี้ครับ ดูล้อมันวิ่งเงี้ยนี่ก็เกียร์ว่างนะ ไอ้ดึงตัวนั้นให้ปลอดภัยแล้วดึงไอ้แม่แรง ตั้งแม่แรงสองอันนะอย่างน้อยมันไม่หล่น ถ้าหล่นตัวหนึ่งอันนี้ยังอยู่ ล็อกไว้ ลองเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่เกียร์ห้าแล้วเกียร์ถอยเหรอ เดี๋ยวลองถอยหลังก่อนตัวหนึ่ง เกียร์สอง เกียร์สาม สาม สี่ ห้า อย่าติดเกียร์อย่าเข้าเกียร์ไว้ให้รถวิ่งโดยไม่มีคนขับนะครับ ต้องมีคนอยู่ในรถอย่างน้อยเหยียบคลัตช์ทันครับ มันไม่พุ่ง ต้องมี safety safety ต้องขึ้นไว้สองอันเนี่ยห้ามขึ้นแม่แรงอันเดียวนะเผื่อมันหล่น เผื่อแม่แรงล้มอ่ะถ้าแม่แรงนี่ล้มเนี่ยเริ่มจะไปเลยนะ ครับ อย่างน้อยเราขึ้นแม่แรงไว้สองอันเรื่องล้มไม่ยากครับสองอันเนี่ย ตามหลักต้องตั้งสามขานะตั้งสามขาให้รถให้ล้อมลอย อันนี้ได้แล้วครับ ไม้ขึ้นอยู่ safety ให้ชนกำแพงถ้ามันจะชนนู้นนะอย่าไปชนคันนี้ให้ชนนู้นครับ เนี่ยชนเสาเนี่ย safety ไว้ ครับ ลองเกียร์ครับง่ายๆนะ ลองเกียร์ครับได้แล้ว วันนี้วันเสาร์ โอ้ <coughs> เสาร์วันเสาร์ครับ เรื่อยๆ โอ้ยงานเงียบๆครับ รายด่านจะเปิดสักที มันโซล่าวีรั่วเปลี่ยนกรองโซล่าแล้ววันนี้ ลากเกียร์ อันนี้เสียงเครื่องดัง วันหลังต้องทำเครื่องใหม่ อันนั้นไดชาร์จยังไม่มีไดเลย กองอยู่เนี่ย ไดเสียครับ นี่ทำสีตัวนี้ กรองโซล่า เปลี่ยนใหม่ครับ อย่าไปเสียดายตังค์มันครับเปลี่ยนทิ้งไปครับ หมดอายุตามการใช้งานครับ กรองนิดเดียวเอง ถอดจากข้างล่างนะตัวนี้ อันนี้ดักน้ำครับ ดักน้ำไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรเลยข้างใน ก็จะมีแค่นี้นิดเดียวตรงนี้ข้างบน เป็นตัวเปล่าๆครับ กันน้ำมันโซล่าขึ้นไปแค่นั้นเองดักน้ำนะ ไม่มีอะไรไม่มีกรองไม่มีอะไรหรอกดักน้ำ น้ำจากไหนโอ้น้ำเก่าตกใจหมดเลย นึกว่าน้ำมาจากไหน ใส่มีโอริงด้วยตรงนี้นะตรงนี้ต้องหาโอริงมาใส่ตรงนี้นะ มีโอริงด้วยอย่าลืม น้ำกรองโซล่าครับงานนี้ง่าย เปลี่ยนบ่อยๆเลยเรื่อยๆทำให้หัวฉีดไม่ทำงานหนักครับ ลองเกียร์ในรถนะ เดี๋ยวลองให้ดูหน่อย ห้ามติดเครื่องไว้นะครับถ้าไม่มีคนอยู่ในรถ เครื่องได้แต่ห้ามติดไว้ ปลดเบรกมือก่อน ครับ เกียร์หนึ่ง เกียร์หนึ่งจะวิ่งช้าหน่อยครับหนึ่งวิ่งละ เหยียบคลัตช์ให้สุด เกียร์สอง วิ่งแล้วครับสองวิ่งแล้ว สองเอาประมาณสัก20พอแล้วเหยียบคลัตช์ให้สุด เกียร์สามครับสามประมาณสัก40ครับ40อ่ะอืดอืดอืดรถจะวื้อวื้อเวลาวิ่งในซอยนะ เกียร์สามไม่เกิน40มานี้แหละ40เสียงจะอื้ออื้อรถวิ่งนะ เหยียบคลัตช์เกียร์สี่ครับวางโดนเกียร์ถอย เกียร์สี่ก็เอา80ขึ้นครับ60ขึ้นอ่ะ เนี่ย60ไม่เกิน80เกียร์สี่ นี่เกียร์สี่ครับ เกียร์สี่ ไปเกียร์ห้าครับ เกียร์ห้าเอาสัก80ขึ้นไป เหยียบระวังคลัตช์ด้วยเผื่อรถมันหล่นเนี่ยเหยียบคลัตช์ไว้เลยครับเหยียบคลัตช์ไว้รถจะไม่ไปให้มันชนเสานั้นถ้ามันชนนะ หักพวงมาลัยไปหาเสานั้นเลยครับ80แล้ว101แล้วเกียร์5 101ครับ วิ่งแค่100พอแล้วอย่าวิ่งเยอะ นี่เกียร์5นะประมาณ80 ถึง 100ครับลาเปลี่ยนคลัตช์ใหม่ ที่เจ้าของรถไม่รู้ครับวิ่ง เท้าซ้ายต้องแตะคลัตช์ไว้ด้วยนะเผื่อรถมันล้มเหยียบคลัตช์ปุ๊บ รถเครื่องจะหล่นเลยไหม ครับแล้วปล่อยเกียร์5ช้าๆปล่อยเลยเกียร์5แล้วนะ เท้าแตะคลัตช์ไว้ตลอดนะไม่ใช่แตะเบรกนะเหยียบคลัตช์ไว้เลยแตะคลัตช์ไว้ มีปัญหาเหยียบคลัตช์ปุ๊บถ้ามีปัญหานะให้นู่นให้ชนเสานะเมื่อไม่แรงมันล้มนะครับเกียร์ว่างแล้วตอนนี้ ว่างแล้วครับ ว่างลงแล้ว น้ำมันเทความร้อน ดับเครื่องก่อนนะติดหรือเปล่าวะ ดับเครื่องครับ โอ้ทำงานอยู่ เปิดสวิตช์ เร่งคันเร่งนิดหนึ่งนะตัวนี้นะมันจะมีปุ่มอยู่ตรงนี้เนี่ยตัวนี้ปุ่มอยู่นี่ปุ่ม บิดพยายามบิดให้มันตึงหน่อยให้ประมาณสัก1,000 รอบครับแล้วก็สตาร์ทเครื่อง เร่งคันเร่งช่วยหน่อยก็ได้ เกจความร้อนขึ้นสูงขึ้นแบบ ไม่รู้เดี๋ยวปิดไฟก่อนไฟก่อนไฟได้แล้ว ได้แล้วครับ ติดง่ายอยู่ หันเข้าไปหาเสาเลยอย่างมากอะซ่อมหม้อน้ำครับข้างหน้า อย่าให้โดนข้างหน้านู้น โอ้เสียงนิ่งครับได้แล้ว ขับรถได้ฮะลองเกียร์หมดแล้วทุกเกียร์ครับของรถ